เข้ามาเล่นกับผมได้ให้ทุกคนมีแอปตัวนี้ นี่ กดเข้าไป ก็ หรือได้เพลโตได้ แอปนี้เพราะฉะนั้นผมจะไปทิ้งง่ายๆนี่ก่อน เนี่ยเดี๋ยวทุกคนพิมพ์กดตรงค้นหาแล้วพิมพ์ว่า นี่ LTV จำชื่อช่องผมเลย123ทุกคนก็จะเจอกับอันนี้นะ กดไปชื่อบัญชีนะ ทุกคนไม่ต้องโหลดไม่เสร็จมั้ง เดี๋ยวทุกคนพิมพ์ขอว่าเดบLTV 123แล้วทุกคนกดเข้าไป ที่อันนี้แล้วคำมันจะมีเขาติดตามทุกคนก็ติดตามไปนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะเว้ยว่าเขาจะสามารถเล่นได้ไหมแต่ผมก็น่าว่าถ้าผม live stream แล้วบางทีอาจจะเล่นได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ติดตามไว้ก่อนแล้วกันบาย